โจทย์คำถามของเราในวันนี้นั่นก็คือเรื่องประเทศในโซนอาเซียน ข้อที่หนึ่งครับอยากจะถามน้องๆว่าประเทศในโซนอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศ ข้อที่สองถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งน้องๆอยากจะไปเที่ยวประเทศอะไรในโซนอาเซียน และข้อที่สามครับน้องๆสามารถพูดภาษาอะไรในประเทศในโซนอาเซียนได้บ้างครับ
สิบประเทศครับ
ไม่ได้ไปศึกษามาค่ะ ศึกษาแค่อาเซียนมีกี่ประเทศ
มีสิบประเทศครับ มีญี่ปุ่น อาร์เจนตินา บราซิล เกาหลี อังกฤษ โปรตุเกส
สิบประเทศค่ะ มีประเทศไทย เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ลาว พม่า แล้วก็ประเทศ
สิบประเทศครับ เอิมไทย สิงคโปร์ พม่า บรูไน เวียดนาม มาเลเซีย แล้วก็
สิบประเทศค่ะ มีประเทศไทย ประเทศเวียดนาม ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า ประเทศลาว ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศ ประเทศบรูไน ยัง ยังเหลืออีกประเทศนึงเออ
ใช่ญี่ปุ่นเปล่า
ไม่ใช่
สามสิบเก้า สเปน ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา บราซิล ยุโรป เยอรมัน ฝรั่งเศส
อ่า แล้วอยากไปประเทศอยากไปเที่ยวประเทศไหนครับ
บราซิลครับ อยากไปเจอเนย์ม่าร์ครับ
เวียดนามครับ ผมเห็นว่าเขามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับ
อยากไปประเทศมาเลเซียค่ะ เพราะว่าหนู อาหนูชอบไปประเทศมาเลเซียค่ะ แล้วก็อาบอกว่าชอบไปประเทศบอกอาบอกว่าประเทศมาเลเซียมีของอะไรเยอะอะค่ะ
อยากอยากไปประเทศสิงคโปร์ครับ
โปรตุเกส
ทำไมอยากไปโปรตุเกสนะครับ
ไปหาโรนัลโดครับ
อยากเดินทางไปประเทศสิงคโปร์ค่ะ ก็อยากไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆค่ะ แล้วก็ไปศึกษาหาความรู้อะไรบ้าง
อยากไปประเทศสิงคโปร์ค่ะ เพราะว่าประเทศเขาสะอาดดีค่ะ
ภาษาอะไรบ้างครับ
I love you ครับ พูดได้ภาษาเดียวครับ
ภาษาไทยครับ
พูดภาษาเวียดนามได้ปะ
ไม่ได้
ภาษาไทยค่ะ
แล้วพูดภาษาโปรตุเกสได้ไหมครับเนี่ย
ผมอาจารย์สุวิทย์สลามเตะนะครับหรือครูเต้ออนไลน์นะครับเพราะว่าสอนออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ
คำถามแรกเลยนะครับอยากจะทราบว่าเทคนิคในด้านการความทรงจำเนี่ยเราสามารถพัฒนาในด้านใดบ้างครับ
ครับโดยปกติแล้วนะครับครอบครัวก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับในเรื่องของการจำ พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถที่จะสอนเทคนิคการจำตรงนี้ให้กับลูกๆได้โดยการที่บางทีอาจจะทำกิจกรรมในบ้าน รดน้ำต้นไม้พรวนดินกวาดบ้านถูบ้านหรือทานอาหารก็สอนเทคนิคการจำไปด้วยหรือบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือทะเลหรือสวนสาธารณะหรือ สวนสนุกต่างๆนะครับก็สอนเทคนิคการจำให้กับลูกว่าเวลาเราจะเดินไปตรงไหน
อืม อ่า
มองเห็นอะไรให้รู้จักในเรื่องของการสังเกตนะครับอันนี้คือ
ครับ ก็คือเป็นการเพิ่มเทคนิคในการทรงจำ
ครับอันนี้คือครอบครัวนะครับ
ครับผม
ส่วนของโรงเรียนบทบาทของทางโรงเรียนก็คือว่าครูผู้สอนนะครับมีบทบาทในการที่จะให้เด็กอยู่ในสังคมได้นะครับกิจกรรมของโรงเรียนก็ฝึกให้เด็กนั้นสามารถมีเทคนิคการจำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจำกิจกรรมต่างๆการทำกิจกรรมของโรงเรียน
ครับ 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 อืม
นะครับหรือบางทีครูก็อาจจะมีกิจกรรมภายนอกนะครับหรือข่าวหรือกิจกรรมอะไรต่างๆที่สามารถจะมาสื่อให้กับเด็กในห้องเรียนได้เป็นเทคนิคการฝึกการจำให้กับเด็กนะครับ
ครับ อ๋อเราได้เห็นได้เลยนะครับจากภาพที่เราได้ชมกันไปนะก็จะมีเด็กบางคนเนี่ยจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นในความทรงจำอยากจะทราบว่าเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องความจำของเขา
ครับ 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 อันนี้คือใช่ครับอันนี้ครอบครัวก็มีพื้นฐานสำคัญนะครับว่าบางครั้งเนี่ยครอบครัว ฝึกในเรื่องของเทคนิคการจำแล้วในเรื่องของการจำภาพการทำกิจกรรมต่างๆนั้นจะมีบทบาทที่สำคัญแล้วทำให้เด็กนั้นมีทักษะในการจำที่ดี
ครับ อืม ใช่เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับเพราะอยู่ที่พื้นฐานการเลี้ยงของแต่ละครอบครัวแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนว่าจะมีเทคนิคอย่างไรบางครอบครัวนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองมีกิจกรรม
อ่าครับ ครับ
activity กับ
ครับ
ลูกอยู่ตลอดเวลาเสาร์อาทิตย์พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
อืม ก็จะเป็นความทรงจำที่ดีๆด้วย
เป็นความทรงจำแล้วทำให้เด็กนั้นเกิดความประทับใจในในภาพที่เขาได้ไปพบมานะครับเขาจะมีความสุขดังนั้นภาพบางภาพเนี่ยหรือกิจกรรมบางอย่างเขาถึงให้เด็กจำแต่สิ่งที่ดีๆ
ครับ อืม โอ้โห ครับ ครับผม
นะครับเพื่อที่จะให้เด็กเกิดความสุขในรับเกิดความประทับใจนะครับเวลาเด็กไปทำกิจกรรมที่ไหนแล้วเขาเจอภาพความสุขเขาจะรู้สึกว่าเขาจำได้ตลอดเวลานะครับ
อืม ครับ อืม และเรื่องของภาพรูปรสกลิ่นเสียงสิ่งไหนที่เด็กจะสามารถจดจำได้มากที่สุด
ในเรื่องของความจำเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพ
ภาพนะครับ
เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเราจะสังเกตเห็นได้จากตำราเรียนต่างๆนะครับของเด็กๆเนี่ยตัวหนังสือจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะมีรูปภาพ
ครับ ครับ อืม
เพราะนั้นรูปภาพนี้จะเป็นอะไรที่สื่อให้กับเด็กได้มากที่สุด
ครับ
เพราะว่า ความจำของเด็กความประทับใจต่างๆนั้นจะสื่อมาจากภาพ
ครับ
ส่วนรายละเอียดตัวหนังสือนั้นค่อยๆพัฒนาไปตอนที่เขาเรียนในระดับที่สูงขึ้นที่โตขึ้นนะครับ
ก็คือภาพนี่จะเป็นถ้านับกันตามเลเวลแล้วก็จะเป็นภาพ
ภาพ
ก่อนแล้วก็เสียง
ครับเสียงตามมานะครับเพราะบางทีเด็กก็จดจำเสียงสิ่งต่างๆได้จากเสียงเพลง
อ่า ครับ
ที่มีความสนุกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงว่าในครอบครัวอย่ามีเสียงที่ไม่บังควรเกิดขึ้นในครอบครัวเช่นพ่อแม่ตกเถียงกันแล้วทำให้ลูกได้ยินหรือภาพที่พ่อแม่ได้
ใช่ <laughs> อ่า ทะเลาะกัน ครับครับ
ตบตีกันหรือทะเลาะกันนะครับเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างจึงต้องระวังตรงจุดนี้เพราะเด็กจะเกิดการจำนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อ่าแล้วอย่างเช่นที่เราได้เห็นภาพของเทพีเสรีภาพอะครับเด็กบางคนนี่สามารถตอบได้เลย หรือว่าตอบจากจินตนาการของเขา
ครับในเรื่องของภาพที่เด็กได้ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะสังเกตให้ได้ว่าเด็กบางคนตอบได้เลยนะครับอาจจะอยู่ที่พื้นฐานของครอบครัวว่า
ครับ ใช่ ครับ
บางครอบครัวอาจจะมีภาพลักษณะหนึ่งนี้
ครับ
นะครับได้ให้เด็กได้เห็น
ฮะ
บางครอบครัวอาจจะไม่มีโอกาสแต่เด็กเนี่ยอาจจะตอบโดยความรู้สึก
ความรู้สึกของเขา
ของเด็กเขาเองนะครับโชคดีที่บางครอบครัวอาจจะมีกิจกรรมดีๆให้กับเด็ก
ครับ ครับ
โรงเรียนมีกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนได้ทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นบทบาทของโรงเรียนบทบาทของผู้ปกครอง
อืม
และครูนั้นมีความสำคัญกัน
สำคัญนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าผลักภาระว่าเป็นภาระของโรงเรียนโรงเรียนจะต้องสอนลูกของข้าพเจ้าให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองถือว่าเป็นครูที่มีความสำคัญในระดับต้นๆนะครับไม่ต่างกับโรงเรียน
อืม ครับ
นะครับ
แล้วความทรงจำครับมีผลดีต่อเด็กในเรื่องของอะไรบ้างครับ
ในเรื่องของความทรงจำเนี่ย
ครับ
เราต้องพยายามนะครับป้อนสิ่งดีๆให้กับเด็กเพื่อที่เขาจะได้เกิดความประทับใจ
ใช่ ครับเป็นความทรงจำแนวบวก
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าในอนาคตเด็กเขาจะต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ภาพที่ไม่ดีภาพที่ไม่สวยงามเขาจะเกิดความฝังใจเพราะฉะนั้นโรงเรียนถือว่ามีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยให้เด็กมีความ
อ่า ครับ ครับ อืม สร้างความทรงจำที่ดีขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ ชีวิตการดำเนินชีวิตในอนาคตเขาจะได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ อืมแล้วพ่อแม่ถ้าเราอยากจะพัฒนาเรื่องความทรงจำของเด็กๆเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาเด็กในด้านใดบ้างแล้วเริ่มจากเรื่องไหนก่อน
ในครอบครัว
ครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับเป็นพื้นฐานเป็นปฐมของสถาบันการศึกษาเลยพ่อแม่เท่ากับเป็นเป็นครูคนแรกๆของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำกิจกรรมภายในครอบครัวต้องฝึกเขา
ครับ อืม ครับ ต้องฝึกนะครับ
นะต้องฝึกเขาช่วยงานบ้านช่วยเหลืองานบ้านผู้ชายก็อาจจะไปช่วยพ่อพรวนดินรดน้ำต้นไม้อะไรทำนองนี้
ครับ อืม ครับผม อืม
ลูกผู้หญิงก็ไปช่วยแม่ในครัวอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อเป็นการฝึกเขาแล้วสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในครอบครัว
ครับ อืม
ลูกจะได้เกิดความประทับใจว่าครอบครัวเรามีความสุขมีความอบอุ่น
แล้วก็จะมีกิจกรรมร่วมกันเผื่อมันสร้างความทรงจำที่ดีด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะออกไปสู่สังคมภายนอกโรงเรียนต้องรับลูกต่อ
อืม ครับ
นะครับโรงเรียนต้องจัดกิจกรรมหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกันเพื่อให้เด็กมีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคม
ครับ
นะครับ
ครับแล้วอย่างเด็กที่มีสมาธิสั้นอย่างนี้เราเขาเจริญเติบโตขึ้นไปอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ไหมให้กลับมาเป็นคนที่มีสมาธิปกติเหมือนคนทั่วๆไปครับ
เอ่อจริงๆแล้วในเรื่องของเด็กสมาธิสั้นเนี่ยในสังคมของเรามีค่อนข้างพอสมควรแต่บางทีเราแยกไม่ออกเพราะว่าการเด็กที่มีสมาธิสั้นนั้นมีหลายระดับ
ครับ อืม
นะครับบางคนมีสมาธิสั้นอยู่ในระดับที่ไม่มากนัก
ครับ
นะครับบางคนแสดงภาพออกมาชัดเจนนะครับตอนนี้ถ้าเด็กที่มีสมาธิสั้นในลักษณะนี้เนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดบ่อยๆเขาจะเขาจะจับจะ
ครับ ฮะ อืม
จากความรู้สึกตรงนั้นได้ว่า
ครับ
เด็กคนนี้เป็นผู้ที่มีสมาธิสั้น
อืม
นะครับถ้าเด็กที่มีสมาธิสั้นในระดับที่สูงขึ้นมองปั๊บจะรู้เลยว่าคนนี้คือเป็นผู้ที่มีสมาธิสั้นเพราะฉะนั้นโรงเรียนแล้วก็ทางบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองต้องพยายามช่วยกันฝึก
ครับ ครับ ครับ
สิ่งใดที่เขาทำแล้วเราต้องพยายามสอนเขาอยู่ตลอดเวลาย้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผู้ที่มีสมาธิสั้นนั้นเขาจะ
อืม
ตั้งใจทำอะไรเนี่ยภายในห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเขาจะเขาจะมีมีความรู้สึกว่ามันเขาอยู่ไม่นิ่ง
ครับ
และอยู่ไม่นิ่ง
แล้วอย่างการที่เราเป็นสมาธิสั้นมันจะมีเลเวลแบบบ่งบอกไหมครับว่าคนนี้สมาธิสั้น
ครับ
ขั้นสุดขั้นกลางขั้นน้อยอะไรเงี้ย
ครับ มีครับภาพมันจะมองเห็นชัดเจนในในหลักของเชิงจิตวิทยาเขาจะมีการทดสอบใช่ครับ
ครับ ครับ คือจะไม่จดจ่อเลยใช่ไหมถ้าสมมติว่าคนเป็นหนักๆครับ
ครับคนเป็นหนักๆนี่จะไม่มีสมาธิในการทำกิจกรรมใดๆเลยบางคนนี่จะกรีดร้องมีแสดง
อืม ครับ
พฤติกรรมออกมาหลากหลายเช่นบางคนอาจจะร้องแล้วเกร็ง
ครับ
บางคนก็จะ อยู่อยู่ไม่นิ่งนะครับอยู่ไม่นิ่งในระยะเวลาห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเพราะฉะนั้นในห้องเรียนบางห้องเนี่ยก็จะมีเด็กบางกลุ่มที่เป็นผู้ที่มีสมาธิสั้นอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
อืม
โดยที่ครูจะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนว่า
ครับ ฮะ
ในกอเป็นยังไงในขอเป็นยังไงเพราะฉะนั้นครูที่ปรึกษาประจำชั้นเนี่ยมีบทบาทสำคัญแล้วเราก็จะเข้าใจว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมเป็นอย่างไรเราจะได้สอนหรือเสริมในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของทักษะต่างๆให้กับเขา
ครับ ครับ
เพราะว่าบางทีเด็กสมาธิสั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแยกออกไปอยู่ห้องพิเศษได้
ใช่
เขาจะรวมอยู่ในห้องเรียนปกติของเด็กทั่วๆไป
ปกติด้วย ครับ และคุณพ่อคุณแม่ครับมีวิธีการเลี้ยงดูลูกยังไงเพื่อส่งเสริมพัฒนาการที่ดีของลูกๆครับ
ครับสำหรับครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ถือว่ามีบทบาทที่สำคัญในการที่จะพัฒนาชีวิตของลูกของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการเลี้ยงดูนี้ครอบครัวมีความสำคัญครับยกตัวอย่างเช่นเรามีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ภายในครอบครัวนะครับเราต้องพยายามที่จะฝึกให้ลูกของเรานั้นได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเช่น
อืม ทำร่วมกัน ครับ
พ่อแม่พ่ออาจจะไปปลูกต้นไม้พรวนดิน
ครับ อืม
ตัดหญ้าที่สนามอะไรทำนองนี้ลูกสาวก็อาจจะไปช่วยแม่ในครัวนะครับเป็นการฝึกในเรื่องของการทำอาหารมีกิจกรรมภายในครอบครัวให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่เขาจะได้มีเทคนิคกระบวนการวิธีการพ่อแม่จะได้สอนไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีชีวิตที่อบอุ่นภายในครอบครัวอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับครอบครัวต้องอบอุ่นก่อนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวังว่าโรงเรียนจะต้อง
อ่าทำอาหาร อะไรอย่างนี้นะครับ ครับ อืม ครับ
ดูแลลูกของเราได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวถือว่าเป็นเป็นพื้นฐานสำคัญในเรื่องของการทำกิจกรรมภายในครอบครัววันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรต่างๆเราอาจจะพาลูกของเราไปเที่ยวนะครับตามสถานที่ต่าง
ครับ ครับ คือสิ่งสำคัญนี่คือเราต้องหาวิธีที่เราจะอยู่ร่วมกันเพื่อสร้างความทรงจำที่ดีแล้วก็จะไป
ๆใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เพิ่มพัฒนาการ
ครับเป็นการฝึกสติฝึกสมาธิไปด้วยนะครับพ่อแม่ก็จะได้สอนสร้างความอบอุ่นในครอบครัวแล้วสุดท้ายโรงเรียนถึงจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยเสริมในเชิงของวิชาการเติมเต็มอะไรต่างๆให้ให้กับข้อให้กับเด็กของเรานะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญที่จะต้องทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับทางครอบครัวนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองบ้านไหนที่มีปู่ย่าตายายที่อยู่ในครอบครัวและเป็นครอบครัวใหญ่ถือว่าได้เปรียบ
นะครับ ครับ ครับ อืม
จะได้ช่วยกันอบรมสั่งสอนแต่ในปัจจุบันนี้สังคมของเราก็คือจะเป็นครอบครัวเดี่ยวเสียส่วนมาก
ครับ
เพราะว่ามีพ่อกับแม่นะครับแล้วพ่อแม่ก็เวลาไม่ค่อยมีทำงานลูกก็ผลักภาระไปให้กับโรงเรียนให้โรงเรียนดูแลจริงๆแล้วเป็นบทบาทของครอบครัวที่มีความสำคัญในการที่จะดูแลเด็กให้มากที่สุดนะครับ
อืม ครับ ใช่ คือสำคัญที่สุดต้องเป็นเริ่มจากที่ตัวเองก่อนที่ครอบครัวก่อน
ครับ
เพื่อสร้างไม่ใช่เราไปปัดภาระให้โรงเรียนหมดใช่ไหมครับเราต้องเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อน
ใช่ครับ ครับ
ครับผม
เพราะบางทีบางคนไปมองว่าส่งลูกไปโรงเรียนแล้วลูกจะต้องเรียนเก่งประสบความสำเร็จโดย
อืม ครับ
คิดว่าโรงเรียนนั้นมีบทบาทสำคัญมากที่สุดแต่จริงๆครอบครัวมีบทบาทสำคัญไม่ต่างไปกับทางโรงเรียน
ครับ
ครูนั้นเป็นผู้เป็นผู้ที่ช่วยเสริมในเชิงของ การใช้ชีวิตในสังคมแล้วก็ช่วยเสริมในเชิงของวิชาการให้เขามีความรู้ความสามารถในการที่จะเรียนและประสบความสำเร็จในชีวิตได้
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็อย่าละทิ้งหน้าที่ในการที่จะดูแลลูกเพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในระดับต้นๆเพื่อที่จะช่วยให้เด็กนั้น
ครับ ครับ ใช่ ครับ
เติบโตอย่างสมบูรณ์นะครับมีเด็กเป็นคนที่มีคุณภาพในชีวิต
ครับ
นะครับในสังคมต่อไปในอนาคตตรงจุดนี้ถือว่าครอบครัว มีความสำคัญมากนะครับ
ครับ